ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเอามือนี้ก็มาตามต่อเลขเอ่อนางฟ้าเลขดับเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าใช้ฉายานางฟ้าเลขดับเนาะพี่น้องของแม่แหล่เนาะเมื่อที่แล้วก็เข่าวิ่งเนาะครับเนาะจับคู่กับพลาดกันจับคู่ก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับเนาะก็พลาดไปบ่เป็นหยังพี่น้องสำหรับเลขมันมีเขามีหลุดแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องครับมาตามต่อนางฟ้าเลขดับของแม่แหล่เนาะพี่น้อง เลขเล่า ก็ วันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะพี่น้องเนาะว่ามีหยังแน่เนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันเป็นชุดเอาชุดเตรียมเราไปก่อนแต่ยังเรายังบ่ได้ตัดเนาะพี่น้องชุดเตรียมเราไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งก ข้อพี่น้อง สองห้า หกหก เอาแต่เฉพาะเลขเพิ่นเข่าเนาะวิ่งเข่าก็เอาพี่น้องวิ่งบ่เข่าบ่เอาพี่น้องให้ไปทำผลงานมาใหม่ซะก่อนพี่น้องนะครับเฮาได้เว้ากันไปแล้วว่าเอาเฉพาะแต่ผู้ ที่มีเลขวิ่งเข่าเลขจับคู่เข่าเนาะพี่น้อง จังค่อยได้นำมานำเสนอพี่น้องเด้ อ่า แม่แหล่ นางฟ้า เลขดับ นะครับอันนี้เป็นของแม่แหล่ได้พี่น้องแม่แหล่นางฟ้าเลขดับกะเห็นผลงานแล้วแล้วครับดับกะดับอีหลีครับผม เอาพี่น้องครับวิ่งเราสิให้วิ่งหยังทีพี่น้อง วิ่งบน วิ่งบนอันนี้เป็นสูตรเต็มของเราแต่เรายังบ่ได้คัดพี่น้องอันนี้เอามาให้เบิ่งคร่าวๆนะครับเนาะ วิ่งบน ห้าหกเจ็ดพี่น้องห้า หก เจ็ดอันนี้เป็นเลขวิ่งสูตรเต็มของเราเลยพี่น้องนะ บัดนี้เราจับคู่ให้จับคู่เป็นหยังบัดพี่น้อง เออ จับคู่ให้ บัดนี้มาเบิ่งเลขวิ่งล่างพี่น้อง วิ่งล่างเล่า อืม ล่างพี่น้อง สาม สี่ ห้า สามสี่ห้าพี่น้อง สามสี่ห้า นะครับ สามสี่ห้าเราจับคู่อย่างแน่พี่น้อง อันนี้เราออกมาให้เบิ่งข่าวๆออกมาให้ฝากพี่ตอนน้องข่าวๆเบิ่ง นะพี่น้อง ฝากพี่ตอนน้องข่าวๆเบิ่งให้พี่น้องไปเบิ่งว่ามันเข้าหูเข้าตาบ่พี่น้องเอาจับคู่ให้มีหยังแน่พี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้องจับคู่ให้มีหยังแน่อ่า ของเราเนาะ สาม สาม สามสี่ หกสาม เก้าสาม ห้าสาม นะครับ นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ของแม่แหล่ชุดเต็มแต่ยังไม่ได้ตัดพี่น้องอันนี้เอาเบิ้งคร่าวๆให้พี่น้องเบิ้งคร่าวๆเบิ้ง ว่าแนวทางของเราจะถือตาถือใจพี่น้องบ่นะครับเนาะ เมื่อนี้ส่วนล่างพี่น้อง ส่วนบนส่วนล่างร่วมกันแล้วพี่น้องอ๋อมีอย่างแน่บัดนี้พี่น้องเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ พี่น้อง นี่ครับนี่ก็คือแนวทางของเราพี่น้องนี่ครับให้มาชุดเต็มพี่น้องยังบ่ได้ตัดเด้อพี่น้องเด้อ เด็กดับเรายังบ่มาพี่น้องเดี๋ยวเราสิส่งมาอีกเทื่อนึง นะครับอันนี้ก็เป็นแค่ แนวทางชุดเต็มของเราเนาะพี่น้องแนวทางชุดเต็มของแม่แหล่เด้อพี่น้องแนวทางชุดเต็มของเราพี่น้องนะครับแต่ยังบ่ได้ตัดเลขดับก็ยังบ่มาพี่น้องนะครับให้พี่น้องเบิ่งไว้เป็นแนวทางซื่อๆไปประกอบไปประกอบกันกับเลขชุดเลขล็อกเลข สรรหาของพี่น้องกับของเราเข้ากันบ่พี่น้องนะครับเอาไปเบิ่งไปแย่ง ไว้นะครับแคปหน้าจอแล้วไว้นะครับเดี๋ยวรอเลขดับเลขที่เด็ดฟันธงและอีกรอบหนึ่งของแม่แหล่เนาะพี่น้องอันนี้เราก็ให้เป็นแนวทางมาคร่าวๆเริ่มต้น เนาะครับเนาะ เลขที่เพิ่นมั่นใจมันก็สิเป็น ตัว เอ่อเพิ่นว่าคุยกันเนาะเพิ่นว่าเจ็ดพี่น้อง แล้วก็สาม นะครับ ที่เพิ่นมั่นใจเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นมั่นใจในงวดนี้พี่น้องนะครับเนาะที่คุยกันเว้ากัน มั่นใจมีสามกับเจ็ดพี่น้องนะครับจากสีบนสีล่างได้จังค่อยฟันธงอีกเทื่อนึงเดี๋ยวสิเอามานำเสนอพี่เสนอน้องอีกครั้งหนึ่งพี่น้องนะครับ เลขเพิ่นก็บ่ธรรมดาคือกันพี่น้องดับก็คือดับบ่ดับก็คือบ่ดับพี่น้องมาก็คือมาเนาะพี่น้องแค่จับคู่ถ้าเลขมันเดินพี่น้องเนาะถ้าเลขมันเดินมันสิมาทางยายแหล่พอดีพี่น้องแต่มันเผอิญพี่น้องเผอิญไปออกตัวเก่าพี่น้อง นะไปออกตัวเก่า ไปออกเจ็ดสองพี่น้องนะครับ แต่ของยายแหล่ศูนย์สามก็มีเพิ่นก็เอาให้ แต่ผมก็ตัดพี่น้อง นะครับไปเบิ่งย้อนหลังได้เลยพี่น้องเบิ่งย้อนหลังได้เลยพี่น้องเด้อ เบิ่งย้อนหลังของแม่แหล่ได้ นะครับเบิ่งย้อนหลังได้เลยพี่น้องมีมีคลิปย้อนหลังให้เบิ่งนะพี่น้องว่ามีแท้บ่นะครับเบิ่งทุกสำนักที่ไปถ่ายทำแม่แหล่ก็ได้ว่าเราให้ศูนย์สามบ่นะครับเลขเราสุดยอดนะครับ แต่ มาเสียดายนะครับมาเสียดายอย่างว่าที่มันไปเป็นเจ็ดสองพี่น้องแค่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม มันเป็นไปได้แค่นี้ครับเจ็ดสองเป็นไปบ่ได้แต่เฮาก็บ่คิดบ่ฝันอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้พี่น้องนะครับสิ่งที่บ่เกิดมันก็เกิดพี่น้องเอ้ามันเป็นไปแล้วพี่น้องก็บ่เป็นหยังสู่ต่อกันไหมพี่น้องเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ตอนน้องและพี่น้องเด้อแม่แหล่นางฟ้าเลขดับมาก่อนหมู่เริ่มต้นเลยพี่น้องนะครับ อ่า มาฝากพี่ตอนน้องให้พี่น้องเฝ้าซื้อเฝ้าหากันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับแคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีอย่างนี้ครับเด้อพ่อจะมีกำลังแรงใจ หาแนวทางดีๆมาฝากพี่ตอนน้องครับผม พี่น้องครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกพี่น้องแม่แหล่นางฟ้าเลขดับวิ่งบน ห้าหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อวิ่งล่างสามสี่ห้าพี่น้องจับคู่ให้กับสามสาม สามสี่ หกสาม เก้าสาม ห้าสามพี่น้อง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์เลขเต็มสูตรเต็มชุดยังบ่ตัดพี่น้องเดี๋ยวตัดย่ามใดพอใจดีเสียเอามาฝากพี่ตอนน้อง ให้คือเก่าพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วไว้เป็น เริ่มต้นเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอแล้วไว้เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางพี่น้องเดี๋ยวชุดที่สองฟันธง พร้อมเลขดับเดี๋ยวสิมานำเสนอพี่เสนอน้องอีกครั้งหนึ่งครับผมอันนี้แค่เริ่มต้นเนาะครับเนาะเอาแคปหน้าจอแล้วเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเนี่ยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปนี้สวัสดีครับผม
มา